โลทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายอีกแล้วเด้อ คนเก่าคนเดิม หุ่นก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง มีเคมานี่เบิ่ง มาวัดนั่นความนั่นกัน โอเค ปาโทรศัพท์จะเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋า มันก็ปึ้งปึ้งก็ ทักทายงามๆ ค่ะ นี่แหละ อันเมียฝรั่งบ้านนอก เห็นบ่นี่ เห็นบ่ มีเค โอเค โอเค แล้วมีเคกันนี่
Ja.
มีเคลาวเป็นอันโรคอัลไซเมอร์พี่น้อง เออ เป็นอันจำบ่ค่อยดีเนาะ มีเค
Tror du, det går der med de der penge?
Jo, gå det godt, skat.
Tror du det?
Ja, gå det godt.
Ja.
Snakker når jeg ser den her, ikke?
Siger Hanne det, tror du?
Jo, jo, siger det holder.
Nå, det er godt.
เว้าไปเว้ามา พ่อใหญ่ก็เว้าไปเรื่องนั้น
Jeg kan også godt forklare, jeg kan også godt forklare, hvorfor det er sådan, ikke også?
ใช่ อันเว้าไปเว้ามา มีเคก็เว้าเป็นเรื่องอื่น ข้อยก็เว้าในช่องยูทูบของข้อยว่าข้อยสิเว้าอีหยังพี่น้อง ว้าย มีเคก็จะแม่นเนาะ เออ พุ้นน่ะ หนาวคือเก่าพี่น้อง เห็นบ่พุ้นน่ะ หนาวคือเก่า เต้นไป แล้วก็เต้นมา แล้วก็เต้นไป แล้วก็เต้นมา มีเคมาทางนี้ก่อน มาทางนี้ มีเคสิแหลไทยเด้อ สิพาเบิ่งอันมีเค อันเว้าไทยเด้อ หนึ่ง สอง
สา
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมีเคต้องพูดก่อน กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
คอคน
คอคน
คอระฆัง
คอระฆัง
งองู
มอมูน
งองู
มองู
งองู
มองู
จอจาน
จอจาน
ฉอชิง
ฉอชิง
เออ จะเสียง ชื่ออะไร มีเค
มิเคล
เออ มีเค
มิเคล
มอม้า
มอม้า
สระอี
สระอี
มี
มี
เค
มิเคล
สระเอ คอควาย
คอคอเอ ควาย ควาย
<laughs>
ควาย ควาย
มีเค
มิเคล
เออ มีเค มีเคนี่
มิเคล
เออ มีเค มีเค มีเคอายุเท่าไหร่
มิตา มิตายุ
มีเค
มิตายุไล ยุทไล
มีเคอายุเท่าไหร่
มิเคล ยุทไล
มีเค
มิเคล
อายุ
อายุ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
เออ 60 ขึ้นไป บอกงี้ 60 ขึ้นไป 60
60
60 กว่า
60 กว่า
เออ ก็วันนี้ภาษาไทยก็ได้แค่นี้แหละ เออ
Jeg skal altså lære det der. Jeg skal simpelthen lære det der.
เออ กอไก่เอง กอไก่ได้แต่กอไก่นะ เออ ได้แต่กอไก่ คอควาย เพราะฉะนั้น Prøv at kalde mit navn, prøv at kalde mit navn. Hvad jeg hedder? Ja.
På thai?
Ja.
Det ved jeg sgu ikke.
Hvad, lige meget, hvad jeg hedder?
Hvad jeg hedder?
Hvad jeg hedder?
Nej, jeg. Hvad hedder jeg?
Jeg ved det ved jeg faktisk ikke, hvad
พุ่นนะพี่น้อง
Hvad siger du?
จำมั่ว Hvad jeg hedder?
Det har jeg aldrig hørt.
Hvad jeg hedder her?
Ja, hvad hedder det?
Ja, hvad hedder jeg?